อ่ะสวัสดีครับพบกับช่างกอล์ฟ test ก่อนส่งนะครับผมอันนี้จะเป็นฟีโน่หนึ่งหนึ่งห้า ไอ ตัวแยกเกนะครับผมอ่าอ่าเวลาอ่าลูกค้าที่สั่งงานตัวนี้ต้องระบุปีผลิตแล้วก็รูปรถด้านข้างด้านข้างหรือว่าถ่าย U-box อย่างนี้ก็ได้นะครับเออประมาณนั้นเนาะแล้วก็กลางห้านิ้วโซนี่หนึ่งดอกแหลมอ่า พี เค กลางแจ้งสองดอกนะครับผมแล้วก็ sub หกจุดห้า นิ้วกระทิงดุนะครับผมเออตรงนี้แรงแม่เหล็กเท่ากับดอกแปดนิ้วเลย แม่เหล็กเท่าหน้าดอกเลยครับผมอ่ามีอยู่ใน Lazada นะสั่งกันได้เลย ครับผมอ่าที่ก๊อฟอ่าคงขายให้ไม่ได้เพราะว่าเป็นร้านเขาให้ติดต่อทางร้านเขาเลยนะครับ พิมพ์ว่ากระทิงดุที่ Google เลยอ่าครับผมอ่า test ก่อนส่งคร่าวๆครับแล้วก็ไฟสีนะเออนี่ฮะอะลาม test เลยอ่าแรงๆเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวก็ปิดพัดลมก่อน วิธีการใช้งานก็คือ ลูกค้าอยากได้ตัวต่อไฟบ้านคืออ่า switching นั่นเองตัวนี้ด้วยครับผมเพิ่มราคาไปนะ อันนี้ก็คือที่ต่อหมุดทองแดงแดงบวกดำลบสิบสองโวลต์ส่วนสายนี้อันนี้ถ้าติดไว้ในรถก็ ต่อแบตตามปกติครับผมอ่าต่อแบตแล้วก็เอาฝาลงใส่ตามปกติทิ้งไว้เลยเมื่อเราเอา switching มาใส่มันก็จะชาร์จได้ในตัวครับผมชาร์จเข้าไปในแบตด้วยเออแล้วก็ไม่ต้องสตาร์ทรถเล่นอ่าคร่าวๆนะครับ สักครู่ เบสแรงครับ U-box วิ่ง อ่าถ้าเราตั้งไว้แบบนั่นมันจะไม่มีเสียงอะไรรบกวนมันจะเป็นเบสล้วนๆสักครู่นะครับ แล้วก่อนก๊อปไม่ได้ไม่มีใครถือให้ ดอกตรงนี้ไม่สั่นนะครับ เราเร่งก่อน อ่าเดี๋ยวสักครู่นะพอดีไม่มีใครมาถือนี่ให้เดี๋ยวก๊อฟจะเร่งให้ดู อ่าโทรศัพท์ อ่า สุดดอกครับผม สักครู่ อ่าขออภัยเด้อที่ เอออย่างนี้ดีกว่า
Girl, them skill arty. Thunderball, some give it up, some give it up, some give it up to our girls. Five billion and forty naughty shorty.
สุดดอก
Baby girl,
แม่เหล็กหนาครับแม่เหล็กใหญ่เข้าหน้าดอกเลย
all my girls, all my girls. Thunderball say, well, woman, the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh, oh.
อ่าเร่งอีกเร่งเบสอีก ไว้มันไปแล้วครับวันนี้ อ่า อู้ได้ดังเองนะ อ่ะมันบอกครับ อ่ากลางแหลมดังอยู่แล้วครับผมอ่าประมาณนั้นครับ อ่าคร่าวๆก่อนส่งครับผมฟีโน่หนึ่งหนึ่งห้า ไอ นะครับ สามพันหกร้อย รวมส่งฟรี ems sub หกจุดห้า นิ้วไว้คู่ของกระทิงดุแต่ว่าตอนนี้ก๊อฟจะเปลี่ยนเป็น เจ บี แอล นะครับ สั่งตรงมาจากเมืองจีนแล้วเป็นของ เจ บี แอล ที่ทำให้กับ อ่าที่เขาเอาไปใช้กับอะไรนะลำโพง Marshall เออประมาณนั้นครับ จะเป็น sub แบบดังดีมากอ่า